ช่วงนี้ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงของ Stop Loss นะคะตลาดหุ้นเปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะผู้ชมคะเช้านี้ย่อตัวลงมาเปิดตลาดในแดนลบค่อนข้างจะลึกค่ะไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดฟิวเจอร์กันก่อนช่วงนี้พูดคุยกันกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะคุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วช่วงปลายๆคุณนิพนธ์บอกว่าตลาดหุ้นไทยตลาด TFEX นั้นมีสัญญาณของการ short นะคะเช้านี้ยังคงลงต่อเนื่องค่ะกลยุทธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือการที่ rebound เมื่อวันศุกร์นะครับแล้ววันนี้ไม่ขึ้นต่อไปที่เก้าศูนย์สี่ เก้าเก้าแปดเนี่ย โดยภาพรวมเนี่ยก็คือว่ามันจะเป็นลงละนะฮะ เป็นลงจะเป็นลงนะครับ ตอนนี้มันไม่มีตัวเล่นเนื่องจากว่าขนาดนี้ตัว Z เนี่ยนะครับตัว U จะครบกำหนดละอายุละนะครับส่วนตัว Z เนี่ยมันมี discount ต่างห่างจากตัวตัว เซ็ต ห้าสิบมาตั้งยี่สิบจุดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เป็นลักษณะของการต้องรอวันพรุ่งนี้แหละนะครับว่าพรุ่งนี้เมื่อตัว Z ตัว U ปิดไปแล้วเนี่ยตัว Z มันจะมีการปรับตัวเข้ามานะฮะ เข้ามาใกล้กับตัวให้อยู่ในประมาณสักสิบห้าจุดเลยทำนองนี้นะครับแต่การที่ตัว Z ลงลักษณะแรงๆแบบนี้แสดงว่าตลาดมองลงนะครับ
ค่ะ
มองลงฮะมองลงไปละนะฮะลงไปแปดห้าศูนย์ไปอะไรเงี้ยนะครับ
มองลง ค่ะ
ก็รอหาจังหวะ short นะฮะเป็นเด้ง short นะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งการลงแรงจะยังไม่เกิดในวันนี้นะฮะ
เอ่อ ค่ะ
แต่จะเกิดในวันวันพุธนะ
ก็แสดงว่าคนที่ short มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วตามรายการก็ยังคงที่จะถือ short ต่อไปนะคะ
pattern นี้เป็นลงอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องถือ short นะฮะ
ค่ะส่วนคนที่รอจังหวะ short ต้องรอจังหวะของการเด้งค่อยค่อยเปิดสถานะ short นะคะ
เพียงแต่ว่าหาจังหวะ short ตรงไหนที่ดีจะทำให้เราได้กำไรมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ short แถวนี้มันอาจจะเด้งใส่เราไปสิบจุดเราทนได้ไหมอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นภาวะของการช่วงของการปิดซีรีส์ใหญ่คือซีรีส์ U เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมันจะมีปัญหาแบบนี้ทุกทุกตอนสิ้นสิ้นงวดนะฮะ
ค่ะ
คือสรุปว่าต่างคนต่างไม่ยังไม่ยอมกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
เพราะนั้นรอรอไปถึงตุลาหรือว่าวันที่พรุ่งนี้ตอนสี่โมงแล้วค่อยมาตัดสินว่าเราจะ short ราคาเท่าไหร่ก็ยังทันนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวยังไงตามกับคุณนิพนธ์ต่อวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณนิพนธ์มากๆเลยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะฝั่ง short ยังคงได้เปรียบอยู่นะคะแล้วก็บริหารจัดการการลงทุนกันให้ดีด้วยนะคะมาที่ตลาดหุ้นไทยค่ะตอนนี้ SET Index นะคะทรงตัวที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด จุดนะคะก็ติดลบลงมาแล้วทั้งหมด สิบสองจุดเจ็ดหก จุดค่ะแนวโน้มจะย่อตัวลงไปขนาดไหนกลยุทธ์การลงทุนต้องเป็นยังไงช่วงนี้พูดคุยสดๆในรายการกับเรากับท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะเราอยู่กับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุค่ะคุณประกิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยเช้านี้เปิดมาแดงเลยนะคะค่ะเกิดจากปัจจัยอะไรบ้างคะ
ผมก็ ตอบแล้วจะโกรธกันไหม ผมก็งงๆนะเออทำไมวันนี้มันลงตั้งลบสิบเอ็ดนะครับก็ถือว่าต้องมีอะไรบางอย่างนะครับซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเราก็ยังหาสาเหตุไม่พบนะครับอาจจะเป็นประเด็นข่าวลบก็ได้เมื่อเช้าก็มีประเด็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับ กระทรวงการคลังอาจจะมีเรื่องการใช้มาตราสี่สิบสี่ ขายหุ้นปตท เอ โอ ที ต่างๆออกมานะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ผมว่ามันไม่มีความชัดเจนแล้วก็เป็นไปได้ยากอย่างยกตัวอย่างเช่นขายหุ้นปตทเนี่ยกระทรวงการคลังทุกวันนี้ก็ถืออยู่
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช้ขายมากกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะถ้าขายปุ๊บมันจะสิ้นสภาพการเป็นรัฐการเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกระแสข่าวมันก็เป็นไปได้ยาก
ค่ะ
อาจจะเป็นถ้าจะเป็นไปได้ก็คือไปลดสัดส่วนการถือหุ้นในวายุภักษ์ เพราะวายุภักษ์ก็จะถือหุ้นในปตทต่ออีกทีหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นอ่ะอันนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ผมว่ามันเป็นข่าวที่ไม่มีความชัดเจนอ่ะพอมันไม่มีก็ก็ไม่รู้จะเป็นเอฟเฟกต์อันหนึ่งเปล่าแต่ว่าพอไปเช็คดูเนี่ยวันนี้ก็ปตทก็ไม่ได้ปรับลดลงเยอะอะไร
ค่ะ
เอ โอ ทีก็ไม่ได้ลงเยอะอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้ที่ลงเยอะเนี่ยก็อาจจะเป็นลูกต่อเนื่องอย่างเช่นกลุ่มธนาคารพาณิชย์มีการปรับลดลงนะครับปูนใหญ่มีการปรับลดลงซึ่งมันก็เป็นประเด็นต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรื่อง
ค่ะ
เอส เอส ไอ นะครับเพราะโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องประเด็นที่
ค่ะ
Moody เนี่ยอาจจะ downgrade ทั้ง เค ที บี แล้วก็ เอส ซี บี ลงมานะครับ
อืม เพราะฉะนั้นแนวรับของสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างแรกเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าผมผิดคาดเพราะว่าผมกล่าวว่ามันต้องค่อยๆฟื้นตัวขึ้นในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม
ค่ะ
นะครับพอหลุดลงมาแบบนี้เนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นว่าคงต้องรอดู หนึ่งพันสามร้อย คงต้องรอดูนะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมันเป็นฐานแนวรับที่สร้างไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ลองดูในหน้าจอก็ได้นะครับสร้างไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปรากฏว่ามันมีการถูกรับได้เนี่ยตั้งแต่เมื่อวันพุธวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์
อืม
นะครับหนึ่งร้อย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ถ้าวันนี้เนี่ยปรากฏว่ามันลงมาย้ำที่หนึ่งสามหกสี่แล้วหลุดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่
ค่ะ
นะครับมันก็คงต่อเนื่องถึงหนึ่งสามหกศูนย์หรือต่ำกว่านั้นนะครับก็ก็เป็นอะไรที่ต้องรอดูนะครับแต่ว่าภาพโดยรวมแล้วผมก็มองเฮ้ย
ค่ะ
สัปดาห์นี้มันก็ไม่ค่อยได้มีปัจจัยอะไรที่จะกดดันนะครับอาจจะมีเนี่ยถ้าจะเป็นต่างประเทศก็จะมีเรื่องของ พี เอ็ม ไอ ของจีนนะครับก็รายงานผมไม่แน่ใจน่าจะรายงานประมาณวันที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
พี เอ็ม ไอ ของจีนเอ่อ พี เอ็ม ไอ ของยุโรปของสหรัฐด้วยนะครับซึ่งซึ่งของจีนออกจะออกมาไม่ดีนะครับแต่ของสหรัฐก็เชื่อว่าน่าจะยังคงเกินห้าสิบ ห้าสิบเอ่อประมาณห้าสิบจุดอยู่แล้วก็ยังมีเรื่องของการพิจารณานะครับเรื่องของงบประมาณนะครับของของสภาคองเกรสของสหรัฐเนี่ยซึ่งมันไม่น่าจะรุนแรงไปถึงขนาดทำให้เกิด government shutdown ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าปีหน้าเราต้องยอมรับว่าสหรัฐเขาจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดี
ค่ะ
นะพอเขาจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีเขาก็ไม่น่าจะเล่นการเมืองกันรุนแรงอะไรเพราะมันจะเสียคะแนนกันทั้งคู่นะครับนั้นก็ไม่น่าจะมีปัจจัยลบอะไรสำหรับตัวปัจจัยต่างประเทศส่วนปัจจัยในประเทศเองเนี่ย เบื้องต้นเนี่ย ถ้าเราสังเกตก็คือดัชนีมันก็คือ drop มาเงียบมาประมาณสามสี่อาทิตย์แล้ว
ค่ะ
แกว่งไปแกว่งมาแล้วก็มาอยู่โซนล่างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็เริ่มได้เห็นความคืบหน้าของการดำเนินการนะครับการลงทุนของโครงการของภาครัฐเช่นเดี๋ยววันอังคารวันพรุ่งนี้เราคงได้เห็นเรื่องของเอ่อการนำในส่วนของโครงการร่วมระหว่างรัฐกับเอกชนร่วมลงทุนกันเนี่ยหรือ พี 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 เนี่ยห้าโปรเจกต์สำคัญสำคัญเข้าเข้าครม.ประมาณวงเงินทั้งหมด สองแสน ล้านนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของมาตรการกระตุ้นอสังหาที่เราคาดหวังอยู่อีกนะครับคือโดยรวมมันก็ยังไม่ได้เห็นปัจจัยลบอะไรรุนแรงก็เลยคิดว่าหนึ่งสามหกสี่วันนี้อาจจะเอาอยู่ก็ได้
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ถ้าหนึ่งสามหกสี่เอาไม่อยู่แปลว่าต้องมีบางอย่างที่ผมไม่รู้เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวรับแรกอยู่ที่ หนึ่งสามหกสี่
ใช่หลุดจากนี้ก็ก็เขาคงต้องตามดูหนึ่งสามหกศูนย์
แล้วก็
หนึ่งสามห้าศูนย์นะครับ
ค่ะ มุมมองของคุณประกิตในช่วงที่เหลือของปีนี้เรามีโอกาสเห็นจุดต่ำสุดใหม่ไหมคะ
ยังมี
ยังมีอยู่นะคะ
ผมว่ายังมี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 นะครับเพราะว่าจริงอยู่ว่าเราอาจจะพบว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันพบ bottom ไปแล้วนะครับมันพบ
ค่ะ
bottom ไปแล้วเอ่อแล้วก็ตลาดเรากำลังค่อยๆฟื้นตัวตามความคาดหวังเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีปัจจัยที่ความเสี่ยงที่รออยู่นะครับเช่นเราอยู่บนความคาดหวังนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามาตรการของภาครัฐเงินมันลงมาไม่ถึงข้างล่างหรือมันไม่สามารถทำให้เกิดการหมุนเวียนเงินในท้องถิ่นได้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นอุปสรรคนะครับอย่างที่สองเนี่ยอันนี้หลุดหนึ่งสามหกสี่ไปแล้วนะครับแปลว่าไหลละ <laughs> แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเรื่องของความเสี่ยงของต่างประเทศนะครับเศรษฐกิจจีนเนี่ยมัน drop อย่างชัดเจนนะครับเราก็ต้องรอดูว่าเอฟเฟกต์มันจะขนาดไหนแล้วอย่างที่สามก็คือความเสี่ยงเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นทำให้เราโดนกดลงมาอีกก็ได้
ค่ะ ค่ะกลยุทธ์ ค่ะ เพราะฉะนั้นยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะสำหรับกลยุทธ์ที่ยังมีความเสี่ยงต่อตลาดหุ้นไทยแบบนี้ควรจะต้องบริหารพอร์ตยังไงคะ
ครับ คือผมคิดว่าอย่างแรกเนี่ยเราก็ถือครองเงินสดมาเยอะอยู่แล้วนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถือครองเงินสดต่อไปนะครับยังไม่ใช่เวลาให้เราลุยเข้าซื้อแบบเต็มตัวนะครับแล้วก็คงต้องรอดูการทดสอบเนี่ยกรอบล่างสักประมาณหนึ่งสามหกศูนย์แล้วก็หนึ่งสามห้าศูนย์กันก่อนคือ
ค่ะ
พี อี ประมาณ สิบห้าจุดห้า เท่า
ค่ะ
นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดยังเอาอยู่อย่างนี้เนี่ยเราค่อยเข้ามาเก็บก็ก็ยังไม่น่าก็น่าจะดีกว่าคือตอนนี้มันต้องยอมรับแล้วครับว่าตลาดเราแกว่งอยู่กับที่มาประมาณสามสัปดาห์
ค่ะ
แล้วตอนนี้กำลังเทสอยู่ในโซนขอบล่างถ้าไม่มีการดีดกลับเนี่ยก็แปลว่าต้องหลุดต่อนะครับ
ดูต่อโดยอาจจะมีโอกาสทำจุดต่ำสุดใหม่เราก็ต้องลุ้นกัน
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการ test แนวรับสำคัญหนึ่งสามหกสี่ด่านต่อไปก็หนึ่งสามหกศูนย์นะครับหลุดจากสองแนวนี้ก็ก็คงมีโอกาสลงมา
ค่ะ ค่ะ
test หนึ่งสามห้าศูนย์นะครับ
ค่ะ สำหรับหุ้นที่เราจะทยอยสะสมได้ในช่วงที่เซ็ตย่อตัวเราต้องสะสมกลุ่มไหนคะอิงกับมาตรการของรัฐบาล
ก็อิงกับมาตรการของภาครัฐนะครับแน่นอนว่ายกแรกผมก็เลือกกลุ่มท่องเที่ยวก่อนเลย
ค่ะมีตัวไหนบ้างคะ ค่ะ
นะครับมันได้ในเรื่องของ High Season นะครับแล้วก็กลุ่มสื่อสารลุ้นเรื่องการประมูลและยิ่งตอนนี้สื่อสารถูกมากด้วยนะครับแต่กลุ่มสื่อสารอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเรื่องของใบอนุญาตที่จะเข้าไปประมูลเนี่ยปรากฏว่าผมเชื่อว่าราคามันคงแพงเวอร์มากเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างของ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยก็แตกออกมาเป็น สิบห้า เมกนะครับสองใบนะครับซึ่งปรากฏว่ามีแค่สองใบแต่คนต้องการได้มันสี่เจ้านะครับเพราะฉะนั้นราคาคงมีการสู้กันค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้มันก็จะกระทบกับงบการเงินได้นะครับ
ค่ะ
กลุ่มสื่อสารเล่นได้แต่ต้องระวัง
กลุ่ม ค่ะ กลุ่มท่องเที่ยวตัวไหน
นะครับ
top pick กลุ่มสื่อสารตัวไหนเป็น top pick คะ
เซนเทลกับมินนะครับสื่อสารแน่นอนเราก็ต้องเลือก
คือกลุ่มท่องเที่ยว
Advance เป็นหลักนะครับเพราะว่าได้รับผลกระทบน้อยที่สุดแล้วถ้าเกิดราคามันมีการจัมป์ขึ้นไปนะครับจาก
ค่ะ ค่ะถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากข่าวเรื่องของการ
reserve price
ฟ้องร้องคดีอย่างนั้นเหรอคะ
คือฟ้องร้องคดีเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องใช้กระบวนการกันอีกนานตรงนี้อาจจะเป็นกระทบกับ
ค่ะ
sentiment นะครับแต่ว่าถ้าถึงขนาดต้องดิวถึงขนาดต้องมีการชำระกันจริงๆเนี่ยโอ้ยอีกนานอีกนานๆมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้นไปนะครับก็มีท่องเที่ยวมีสื่อสารใช่ไหมครับระยะถัดไปหน่อยเนี่ยเราก็เน้นพวกได้ประโยชน์จากโครงการของภาครัฐนะครับก็ก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซี เค Pylon
ซี เค Pylon
ซี เค Pylon นะครับแล้วก็พวกค้าปลีก โฮมโปรโกลบอลนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
ซี พี เอ็น แล้วก็ไปส่วนพวกการเงินส่วนบุคคลอย่างเงี้ย
ค่ะ
อีออน นะครับขึ้นทุกวันเลยตั้งแต่แนะนำกันมานะครับ อีออน เค ที ซี นะครับสวัสด์นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นพวก leasing ที เค จี แอล ก็ยังชอบอยู่แล้วสุดท้ายจริงๆเนี่ยก็คือพวกหุ้นที่จะฟื้นตัวในระยะยาวนะครับถ้าเกิดเศรษฐกิจกลับมาจริงๆเราก็มองในส่วนของภาคอสังหากับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์ตอนนี้อาจจะโดนกดดันหน่อยนะครับก็ต้องรอนะครับถ้ารอแล้วพักสงบสักชั่วคราวเนี่ยถ้าพักสงบเมื่อไหร่เนี่ยก็
ค่ะ
เอส ซี บี เค ที บี ก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็กลุ่มอสังหาเราก็ยังชื่นชอบพฤกษาอยู่นะครับ
ค่ะ สำหรับเรื่องของการ downgrade ของตัว เอส ซี บี กับตัว เค ที บี นะคะกำหนดกลยุทธ์ในเชิงเทคนิคให้นิดนึงค่ะ
คือในส่วนของ downgrade ทั้ง เค ที บี แล้วก็ เอส ซี บี เนี่ยตรงนี้คงคงเป็นผลกระทบ sentiment ระยะสั้นนะครับแต่ว่าจะกระทบกับเรื่องของผลประกอบการไหมเนี่ยคิดว่าไม่ได้กระทบมากนะครับอาจจะทำให้ระดมทุนยากนิดนึงแต่โดยปกติแล้วทั้ง
ค่ะ
เค ที บี เอส ซี บี ก็ไม่ได้เรียกได้ว่าไม่ได้ออก หุ้นกู้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้กระทบในส่วนของการระดมเงินทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยรวมแล้วกระทบแค่ sentiment นะครับ
ค่ะ อย่างนี้ถ้าถ้าดูในเชิงเทคนิคนี่สามารถที่จะรอรับได้ที่บริเวณไหนคะ
ในส่วนของ เอส ซี บี นะครับก็ณปัจจุบันเนี่ยคงยังต้องรออยู่นะครับอาจต้องรอสักประมาณต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้ารอดูการทดสอบกันก่อนนะครับอันนี้คือ
หนึ่งร้อยสามสิบห้า
เอส ซี บี ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้านะฮะในการที่จะรับส่วน เค ที บี เนี่ยผมเชื่อว่า สิบหกบาทหกสิบ น่าจะเป็นจุดต่ำสุดนะครับก็น่าจะมีโอกาสดิดกลับขึ้นมาได้ถ้าทดสอบที่
ค่ะ
สิบหกบาทหกสิบ นะครับ
ค่ะสำหรับตัวของทิสโก้ล่ะคะ
สำหรับตัวของ Tisco นี่ยังยังยังค่อนข้างต้องหลีกเลี่ยงเพราะว่าได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับจากเรื่องของ เอส เอส ไอ นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า ในส่วนของหุ้นขนาดเล็กเนี่ยมันยังไม่น่าจะคือเป็นธนาคารขนาดเล็กยังไม่น่าที่จะมีการฟื้นตัวขึ้นมาถ้าเทียบกับหุ้นใหญ่ธนาคารขนาดใหญ่น่าจะมีการฟื้นตัวที่เร็วกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณประกิตคะย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายให้กับนักลงทุนทั้งพอร์ตของการ trading แล้วก็พอร์ตของการลงทุนด้วยค่ะ
คือในส่วนของพอร์ตโดยรวมเนี่ยผมว่าวันนี้มันผิดปกติ ผิดปกติมากๆ คือจริงๆแล้วผมคาดหวังว่าต้องเห็นการฟื้นตัวนะครับ เราดูได้จากตัวซีรีส์ Z ก็ได้ ซีรีส์ Z คือตัว future เนี่ยต่ำกว่า เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยถึง ยี่สิบ point เนี่ย ซึ่งมันผิดปกติมากๆเลยที่จริงแล้วมันควรต้องมีการลูกกลับบ้างนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้ไม่ลูกกลับด้วยลงต่ออีกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมี factor บางอย่างเนี่ยหรือนักลงทุนที่มองในเชิงลบในงวดไตรมาสสี่เนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้น factor ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราต้องระวังเนี่ยพอร์ตการลงทุนโดยรวมเนี่ยผมก็คิดว่าเงินสดยังคงต้อง maintain อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิม ส่วนหุ้นที่ถืออยู่ในมือเนี่ยก็คงต้องเน้นที่อิงกับเศรษฐกิจในประเทศซึ่งเมื่อกี้ก็พูดกันไปหมดแล้วนะครับถ้าจะปลอดภัยที่สุดเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ซี เค Pylon เนี่ยถือได้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวรอจังหวะอีกทีนะยังไงก็ตามคุณประกิตได้อีกทีวันนี้ต้องขอขอขอบพระคุณนะคะทางด้านของท่านผู้บริการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมากๆคุณประกิตสิริวัฒนเกตุค่ะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่ตอนนี้ติดหุ้นอยู่นะคะตั้งแต่ช่วงระดับ หนึ่งพันหกร้อย นะก็อาจจะปวดหัวค่ะไม่ต้องปวดหัวนะคะว่าไม่มีสภาพคล่องในการที่จะขายหุ้นออกมาเพื่อที่จะไปลงทุนหรือแม้แต่ซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะเพราะว่ามีคอนโดดีๆอย่างพาร์คที่สิบสี่นะคะเขาสามารถที่จะให้คุณผู้ชมนั้นนำหุ้นมาแลกซื้อคอนโดได้นะคะโดยให้คุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนนั้นมีโอกาสนำหุ้นที่อยู่ในพอร์ตที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ นะคะมาแลกเป็นเงินดาวน์ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ที่ปิดสูงที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า จุดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะก็พาร์ค ยี่สิบสี่ เป็นคอนโดที่น่าอยู่นะคะอยู่ที่สุขุมวิท ยี่สิบสี่ ค่ะเป็นพื้นที่ทั้งหมด สิบ ไร่ด้วยกันนะคะแล้วก็อยู่ใกล้รถไฟฟ้าด้วยค่ะสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด สาม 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 หรือว่าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พาร์ค ยี่สิบสี่ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้ด้วยนะคะช่วงนี้หมดเวลาของ Stop Loss แล้วนะคะคุณผู้ชมคะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะส่วนช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงของ Super Trader Thailand ค่ะ